ครับผม ผสมนี่นะแม่ค่อยหามาเอาไหม
ไปแย่มาได้น้อยๆหนึ่ง
อืม
เพราะว่าไม่ได้ถือ
มันยังไม่เป็นไข่นะ สบายดีนะมื้อนี้เฮาก็มาให้อีนะทุกคน มันต้นเฮาก็ก้นฮอดพุล่ะ นี่เจ้าอย่าเฮ็ดเพิ่นนี่ซะเนาะ
อืม บุญ
อยู่บุญ จักหน่อยเฮาก็สิไปหานางเหล้ามากินนะ กินตอนเที่ยง
เนาะรอให้กระตันนะแค่โมนะ
อืมออกไปหานางเหล้าเนาะโหพุ่นเนาะ
อืม รอตามแค่โมนี่ให้กระตันนะ แล้วก็ออกไปเจอผู้ทางไปเอาน้ำเราเลย
อืม เอามาซื้อ
โอ้
ถ้วยน้อย
โอ้ยลงไปล้างจองไหมโอ้ย
ชื่อน้ำมันพอสร้างจอง
ลงไปล้าง ล้างจองก็จะตัก
อือไอ้จักวุ้น ไอ้ตาแซ่บมาแม่ ไปตาแซ่บอีไอ้แซ่บบ่
อืม เอากระโตกไปลงไปเอากระโตกไปกระโตก
ไอ้แซ่บอยู่บ่ไอ้โม
เจ้าแน่เออไปได้เฮ็ด
ไปลงเอากระโตกไปไป
ถามแม่เจ้าอะนะ
อันเดี๋ยวอ้นเอาเขาเอ็ดนะเอ็ดอ้นมันดึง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  คือเป็นคือเบิ่งคือเป็นจะแซ่บนี่แหละเนาะ ยังบ่ค่อยกินจักเรื่องวุ้นพอ เคยกินเลย ค่อยกินแต่เธอเดียวค่อยแม่ค่อยเอ็ดตอนนะ คือมันเหนียวเหนียวอีนั่นเนาะ
อืม
เป็นแต่แซ่บไปดี
อืม
มันคือน้ำตาลมันพร้อม
อืมใส่น้ำตาล
เขาใช้น้ำตาลลาย
ก็ซื้อน้ำตาลล่ะ
ค่อยเคยกินแซ่บนะ ค่อยก็คือนี่ โอ๊ต เอ็ดเลิกโอ๊ต
เยอะบ่โอน เยอะบ่
เอ็ดเลิกบัดนี้
ผู้ทากินเด้อ
ทอด ทอด
ป้าวันนี้นะมันเย็นบุเรามื้ออื่นบ่ได้ยังได้กิน
อือหือ เอาก็เอื้อล่ะ
อืมเพื่อเราได้กินไว้ว่า
อื้ออันเด้อ
ถ้ามันแข็งเนาะ
อืม
มันยังไง เอาไปแช่ตู้เย็นโน่น
มันก็แข็งแล้วอีกนี่ก็ว่า
เอ้า เอากระเท้ามันเป็นวุ้นแข็ง
ปึ๊ก
อืม
จ้ะ เยอะ
เอากระหาเฮ็ดกระตั้นนะไปนี่ แล้วมันไป ไปกับน้องคอยกะ สาวหน้าเพิ่น มีบ่เฮ็ดแถวนี้ ฝนหักอะเสาตกแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวนี้กะ เราก็มาหานางเล่าป่านี่ มีคนมาเอาอยู่ได้นางเล่านี่ มาน้อยก็บ้านนำ
โอน ลูกี้นั่น ไปเห็นมือว่ะ
นางเล่าที่เราเอามา ลุกมาน้อยเอาเลย <laughs> เอากระยังนะ <coughs> เอามา
ความมีละ ล้างมาไหม
เมนมาตัดนี่
นั่ง
เอาไหม
อืม อืม
หาก็ได้หนึ่งนะวันนี้เฮามาหาอยู่ดีไป
เป็นความลับ
อือ
บอกไปแล้ว แต่จะล้นหน่อยนึง แต่ฟิต อืมอันนี้โยนหน่อยครับ หน่าก็ไม่เยอะมั้ง
ห นางเราเฮา ยานเท่าใบมันนี่นะปัก เอาตัดตัวแก่มันเนาะ เอาก็มาหาย้ายบอลใหม่นะมัน
อันนี้คือ เป็นยังไง เก็บ พาไปบุญเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้ หน้าแลดมือละ
โง่ละ ไปเอามามาเมื่อนะทุกคน สอบนางเล่าของนางเล่า นางเล่าเขาก็ได้นิดหน่อยหนึ่ง หายังไม่ได้หลายเขาก็มาเอานะวานเนี่ย เขาก็หาไปหาในพี่ นางเล่าเขาก็ได้น้อยเดียวนะทุกคนเขาหาก่อนละ อยู่แถวนี้นะเขาหาก่อนแล้วได้เขาก็ซีได้มือ อ่ะอ่ะปุกเก้ปุกเก้อ่ะอ่ะอ่ะ เก้อ่ะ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  ปุกเก้อ่ะอ่ะ ปุกเก้อ่ะอ่ะอ่ะ อืม อ่ะเห็นนางเล่าแล้วได้ปะนี่ไปมือ
ไป
ไป
หน่อย
โยมันหาเขาหาก่อนละหากันสิได้มือเทงแล้วมัน
มาโบกมันนางเล่าโฉมา
มีบ่บ่
ดี
อืมแกชอบบ่ ผสมนี่นะแม่ค่อยหามาเอาไหม
ไปแย่มาได้น้อยๆหนึ่ง
อืม
เขาว่าไม่ได้ถือพาไปเออ
มันยังไม่เป็นไข่นั่นเนาะ
เอาไม้แง่อ่ะมีพาตัด
อืม ปลาตึกไม่ได้ซ้ำ
อืมปลาซิวสองสามตัวหนึ่ง
ซุปไข่มาซุปมันนี่ นี่กะ นางเราเฮาหามาในท่านี้ล่ะ จะแกงส้มโบกแม่ค่อยว่า แซ่บบ่แม่
ครับอืม ลูกคำชมเนี่ยแซ่บ
อืม
กระดูก
รุดอาตป้า
หน่อย
นี่กับไปเล็กลีกินอยู่ตะมงพวก
ผู้จมอ่ะผู้บันนี้
เพื่อจะหมดหลายโมงแล้ว
ใช่ป่ะนะ
เฮ้ย แม่มาเป็นเงินได้แล้ว
อันกินเฮากะมีมื้อนี้กะ ซุปไข่ผสมแล้วก็แกงหมูเสิร์ฟบัวพักนะ
พ่อ น่ายังเดียวว่าเรากินหมดหลายกว่าปะ
ยกแค่นี้แน่เขานะ
นางลาวเฮากะมีได้แกงมันน้อยเดี๋ยวๆตื้มอีก
หาไม่หาตื้มไม่อีก แกงแรก
กินข้าวนะมัน
มากินมานอกข้าวนี่
มาเด้อ
ไปนะกินข้าวกินแล้วป่ะ
ไข่ผสม
ใจเบา
อืม
อืม
แซ่บบ่อ้น
อืม
เอาเลยแซ่บกว่า คำส้มนี่ หน้าดีเอาเลยแซ่บกว่า
กันไปต้ม
คำส้ม
อืมลองนู้นมีพวกกิน
ข้าวไม่อ้อแล้วแกง
เพื่อแกง
นะ
อืม
หัวเตา
อืม
อันเพื่อ
อีแม่
แซ่บ
ครับครับแค่คำมาชมนะเขาสิ อืมแล้วจะแซ่บบอ
แต่เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ ขอขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่